หลาย ๆ บ้านมักจะเป็นกังวลเรื่องค่าไฟแพง ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนัก เราจึงรวบรวม 13 วิธีประหยัดไฟฟ้าที่สามารถทำตามได้ง่าย ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ 1. ใช้หลอดไฟ LED แทนหลอดไส้หรือหลอดฟลูออเรสเซนต์ และที่สำคัญ หลอดไฟ LED ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกัน 2. หมั่นปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งาน โดยพยายามปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานให้ติดเป็นนิสัย 3. ถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ใช้ออกให้หมด ยิ่งถ้าไม่ถอดปลั๊กออก ก็จะยิ่งเพิ่มค่าไฟโดยไม่จำเป็น 4. รีดผ้าทีละหลายชุด เมื่อไม่ต้องเปิดใช้อุปกรณ์บ่อยๆ จึงทำให้การใช้พลังงานลดน้อยลง ส่งผลให้ค่าไฟถูกลงตามไปด้วยนั่นเอง 5. เปิดหน้าต่างรับลม จะช่วยให้สามารถประหยัดค่าไฟฟ้าจากการเปิดแอร์หรือพัดลมได้ดีมากๆ เพราะสถานที่ที่ถ่ายเทได้สะดวก จะช่วยส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกาย 6. การตั้งค่า Sleep Mode ในแล็ปท็อป เราต่างรู้ดีว่าแล็ปท็อปคืออุปกรณ์ที่กินไฟมากพอสมควร การตั้งค่า Sleep Mode จะช่วยรักษาแบตเตอรี่ให้สามารถใช้งานได้นาน 7. ปิดแกดเจ็ตไร้สายเมื่อไม่ใช้งาน หากไม่มีการใช้งานหรือไม่มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เหล่านั้น ก็ยังคงทำงานอยู่ และยังคงใช้กระแสไฟฟ้าในการหล่อเลี้ยงระบบ ง่ายๆ ก็คือ ยังคงกินไฟเหมือนเดิม 8. เลือกมุมทำงานมุมเดียว เพราะเราสามารถควบคุมการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ได้โดยไม่มีการหลงลืมว่าปิดอุปกรณ์หรือถอดปลั๊กอุปกรณ์ แนะนำให้ตั้งเวลาในการใช้ไฟในการทำงานอย่างชัดเจน 9. การจัดระเบียบตู้เย็น เพราะยิ่งของในตู้เย็นเยอะแค่ไหน ยิ่งทำให้ตู้เย็นทำงานหนักขึ้น พร้อมทั้งจัดวางของในตู้เย็นให้เป็นโซน เป็นวิธีประหยัดไฟฟ้าที่ดีแล้ว ยังช่วยหยิบของได้ง่ายอีกด้วย 10. ไม่เปิดตู้เย็นบ่อยๆ จะทำให้ตู้เย็นทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า 11. ตั้งเวลาปิดแอร์ 30 นาทีก่อนตื่นนอน บรรยากาศในห้องเย็นสบายอยู่ นอกจากนี้ควรเปิดแอร์ที่อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 26 องศาเซลเซียส แนะนำให้เปิดพัดลมช่วยเพิ่มความเย็น รับรองว่าเย็นสบาย โดยไม่ต้องเสียค่าไฟมากเกินไป 12. หลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนในขณะเปิดแอร์ ไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำร้อน เตาปิ้งย่าง เตารีด เป็นต้น เพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้จะยิ่งเพิ่มความร้อนในห้องสูงขึ้น ทำให้แอร์ทำงานหนักกว่าเดิม 13. ปลูกต้นไม้ อย่างน้อยก็ช่วยสร้างความร่มรื่นให้กับบ้าน ร่มเงาของต้นไม้ก็ช่วยลดความร้อนได้ดี ที่สำคัญการปลูกหญ้าคลุมดิน มีส่วนช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้ดีอีกด้วย จบกันไปแล้วกับ 13 วิธีประหยัดไฟฟ้าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ เอาเป็นว่าใครที่สะดวกใช้วิธีประหยัดไฟฟ้าแบบไหน ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ที่สำคัญคือ ห้ามประหยัดจนเกินไป หรือประหยัดจนไม่สามารถสร้างความสุขสบาย หรือเพื่อความราบรื่นให้กับการทำงานของตนเอง ควรเน้นที่การประหยัดไฟฟ้า โดยวิธีใช้แต่อุปกรณ์ที่จำเป็น และปิดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ล้วนถูกมองข้าม และส่งผลต่อค่าไฟที่สูงขึ้นจนน่าตกใจอีกด้วย